สวัสดีเจ้า วันนี้เราก็มาปะกันกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้า เรามาดูสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนเจ้า สำหรับบริเวณยอดดอยเจ้านี้มีอากาศหนาวถึงหนาวจัด โดยรายงานอุณหภูมิต่ำสุดเจ้านี้วัดได้ ห้าจุดศูนย์ องศาเซลเซียส ที่ยอดดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่เจ้า ต่อไปเรามาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันกันเจ้า ภาคเหนือตอนบนอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส สำหรับยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด สามถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สำหรับภาคเหนือตอนล่างอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส สำหรับยอดดอยอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สุดท้ายนี้ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เย็นลงตัวนะเจ้า และหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า หรือติดตามทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะเจ้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน